รายงานพิเศษวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งนโยบายสําคัญที่ทางรัฐบาลได้ให้ความสนใจก็คือการพัฒนาขยายด่านศุลากากรเบตงพร้อมรองรับการท่องเที่ยวระหว่างไทยและมาเลเซียหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ตําแหน่งเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สึดใจในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะไปรับชมได้จากรายงานค่ะ เป็นการมาเยือนเบตงครั้งแรกอย่างเป็นทางการหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับตำแหน่งเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวตาสุดใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วังผลักดันนโยบายการท่องเที่ยวเมืองรองกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ได้ติดตามการดำเนินงานด่านศุลกากรเบตงเร่งสั่งแก้ไขปัญหาช่องทางเดินรถรองรับนักท่องเที่ยว ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสารทางด่านไปตรงเนี่ยได้นําเสนอไปเป็นนวัตกรรมของเพรสุรกสุรกกกรนะครับแล้วเราก็ได้รางวัลที่ที่สองมาทางกรมก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ในการที่จะพัฒนาอตอนนี้ก็ตั้งเป็นคณะทํางานนวัตกรรมครับก็มีหลายหน่วย,อยางานที่มาร่วมพิจารณาคือหน่วยที่ดูเรื่องซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์หน่วยที่ดูเรื่องระเบียบกฎหมายนะครับ แล้วก็ด่านต่างๆที่จะเข้ามาช่วยดูพิจารณาเพื่อให้ผัดด่านโครงการสำหรับดุลการค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียของด่านสุลก,กากรเบตงมีจํานวนนักท่องเที่ยวมากในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาวซึ่งทางด่านสุลก,กากรเบตงเตรียมพร้อมการขยายพื้นที่เพื่อจัดทําช่องจราจร2-4จราจรเป็นการเพิ่มช่องทางสําหรับการผ่านเข้ามาของรถยนต์บรรทุกสินค้าและรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ พร้อมปรับปรุงพื้นที่เพื่อติดตั้งเครื่องช่างสำหรับช่างรถยนต์บรรทุกสินค้าขาเข้าโดยจัดให้มีลานจอดรถเพื่อจอดพักสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการอำนวยความสะดวกการจัดสร้างห้องน้ำสำหรับบริการนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการโดยให้ทางสำนักงานโยธาธิการจังหวัดและผังเมืองยะลาดำเนินการออกแบบเพื่อเป็นการขยายด่านศุลกากรเบตรงรองรับการเจริญเติบโตนในอนาคตแล้วพอเขาขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะมี กล้อง C C T V ที่จะอ่านแผ่นป้ายทะเบียนมันก็จะดึงข้อมูลแผ่นป้ายทะเบียนนั้นก็คือจะใช้รถยนต์เนี่ยแทนใบใบขนสินค้านะครับแล้วก็จะมีตัวสแกนใบหน้าเป็นตัวใช้แทนไลาไลายลายเซ็นของของคนที่เข้ามาเวลาเขาเซ็นในในใบขนพอระบบเช็คละาถูกต้องตรงตามที่เขาได้ลงทะเบียนไว้ระบบก็จะออกเลข ออกใบคนสินค้าให้แกเขาแล้วก็ส่งไปทางเมลที่เขาได้ลงทะเบียนไว้เขาก็มีใบขนอยู่ในเมลเขาละเขาสามารถเปิดในมือมือถือของเขาได้ใช่ไหมครับแล้วใบก้นก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติเออ้าทําแล้วทําทั่วประเทศครับ๋อ,อท,ท,ทำทั่วประเทศนะทำทั่วประเทศครับเพราะจริงๆนะตอนนี้เรามีกล้อง cctv กับระบบอ่านแผ่านายทะเบียนอยู่แล้วเพียงแ,แต่มันยังไม่ซิงค์ลิงก์ก,กันกับระบบยานพาหนะผ่านแดนอย่างเต็มตัว แล้วก็เราก็ยังขาดระบบที่สแกนใบหน้าอยู่ครับท,ที่ต้องเพิ่มด่านสุลกากรเบตงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซียที่มีความสำคัญรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงในภูมิภาคในเรื่องของการค้าชายแดนการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างไทยและมาเลเซียรวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดยะลาต่อไป ทีมข่าว n b t South รายงานจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา